สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ เขตเทศบาล นะครับตำบลเมืองที อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินเส้นสองสองหกนะครับ ซึ่งก็เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ซึ่งก็มีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ดไร่สามงานสามสิบตารางวา สิบเอ็ดไร่สามงานสามสิบตารางวา นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับมีหน้ากว้าง นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรโอ้โหอลังการงานสร้างเลยนะครับ ซึ่งก็เนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับประมาณเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ยาวมาเรื่อยๆไปทางทิศตะวันตก นะครับหน้ากว้างมากเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ไปถึงเสาไฟฟ้านะครับประมาณเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้นำตลับเมตร นะครับวัด นะครับมาตรฐาน <laughs> โดยไม่ได้ใช้แอปนะครับในการวัดเพราะว่า ถ้าเราวัดด้วยตลับเมตรเนี่ยนะครับมันก็จะแม่นยำกว่านะครับ ครับสำหรับตลับเมตรที่กำลังพูดถึงเนี่ยนี่แหละครับติดรถประจำเลยนะครับ <laughs> ผมจะเอาไว้วัดนะครับเกี่ยวพื้นที่ของที่ดิน นะครับก็จะมีความแม่นยำ นะครับเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดิน นะครับเส้นสองสองหก นะครับสุรินทร์ ศีขรภูมิ นะครับหรือว่าสุรินทร์จังสุรินทร์ศรีสะเกษอุบล <laughs> นะครับเส้นนี้นี่ถ้าเราไป นะครับไปทางทิศตะวันตกนะครับทางนี้นะครับ อ่าอีกประมาณสักสิบสี่กิโลเมตร นะครับก็จะถึง นะครับห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาสุรินทร์นะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปตรงนี้นะนะครับไปทางทิศตะวันออก ตรงนี้นะครับ ก็ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสิบหกกิโลเมตรนะครับ สิบหกกิโลเมตรก็จะถึง นะครับเขตเทศบาลอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ นะครับพอไปทางทิศตะวันออกอีกสักพักหนึ่ง นะครับก็จะเข้าเขตจังหวัดศรีสะเกษ นะครับแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็สำหรับ ไปทางทิศตะวันตกนี้ก็ นะครับเข้าเขตเมืองสุรินทร์ นะครับบุรีรัมย์แล้วก็ราชสีมาแล้วก็กรุงเทพมหานครโอ้ ถือว่าเป็นถนนสายหลักเลยนะครับ ส่วนที่แปลงนี้นี่หน้ากว้าง นะครับหน้ากว้างนี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร นะครับอยู่ในเขตเทศบาลของตำบลเมืองตำบลเมืองที อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยประมาณ สิบสี่ สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับโอ้ถือว่าใกล้เลยครับ แล้วก็ที่แปลงนี้นี่ นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาทำเลเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ เหมาะที่จะมาทำโครงการ นะครับหมู่บ้านจัดสรรนะครับโอ้ สิบเอ็ดไร่สามงานสามสิบตารางวาเนี่ย นะครับถ้าทำบ้านจัดสรรเนี่ยโอ้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างด้วยนะครับ ได้เลยนะครับ หรือหรือจะมาสร้างเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ หน้ากว้างแบบนี้นี่โอ้ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับ <laughs> นะครับสร้างได้เลยนะครับ แล้วก็มาทำเกี่ยวกับ นะครับโกดังศูนย์กระจายสินค้า นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ประกอบกิจการ ค้าขายต่างๆนะครับทำเลดีมากๆเลยทีเดียว นะครับสมรุ่นรถเนี่ยให้ดูครับเนี่ยโอ้วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนครับ ตรงนี้นี่รถวิ่งในแต่ละวันนี่เยอะมาก นะครับถือว่ามหาศาลก็ว่าได้ครับ <laughs> โอ้วิ่งกันจ้าละวันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นถนนสายหลัก เป็นทางเอกนะครับ ระหว่างเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด นะครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษอุบล นะครับ บุรีรัมย์และก็นครราชสีมากรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าจะเป็นเส้นทางที่ นะครับคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วก็ได้มาตรฐาน แล้วก็ระยะทางที่ไกลๆก็จะมีสองเส้นนะครับ ครับตอนนี้ทุกๆท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับนอกจากนั้นแล้วยังรับงานขายฝากจดจำนองดอกเบี้ยถูก และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ การคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับบ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ ก็จะมีถนนเส้นสองสองหก แล้วก็เส้นสองสี่นะครับเนี่ยตรงนี้สองสองหกเลยนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ เนี่ยไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมขอบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สามงาน สามสิบ ตารางวา นะครับราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับ ถ้าจะถามว่า ราคานี้แพงหรือไม่นะครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบราคานิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะเป็นถนนสองสองหกเนี่ย นะครับตลอดทั้งสายเลยนะครับ ถ้าถ้าติดกับถนนสองสองหกที่อยู่ในเขต อยู่ในเขตตัวเมือง นะครับหรือว่าเขต เขตเทศบาลนะครับ อันนี้ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> นะครับยี่สิบสามสิบล้านเลยครับต่อไร่ นะครับพอถัดมาไกลหน่อยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณไร่ละห้าล้าน นะครับมาก็สามล้านสองล้าน นะครับต่ำสุดเลยนะครับราคาเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับนี่คือราคาต่ำสุดเลยนะครับ แต่แปลงนี้ นะครับอยากขายจริงๆนะครับก็เลยขายราคาเพียง นะครับราคาเพียงไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท ราคาเนี่ยต่อรองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ ส่วนสถานที่ที่ใกล้ๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ด้านหลังเลยนะครับก็จะเป็น นะครับ สำนักงานเทศบาล นะครับตำบลเมืองที อำเภอ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็สถานที่ นะครับที่ใกล้อีกเหมือนกันนะครับเนี่ยมองไปก็จะเห็นป้าย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับสำนักงาน นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทีนะครับ เมืองทีเนี่ยก็จะมีสองอย่างนะครับ ทางฝั่งทิศเหนือ นะครับก็จะเป็นเขตเทศบาล ทางฝั่งทิศใต้นะครับส่วนใหญ่นะครับพื้นที่ก็จะเป็นนะครับอบตหรือนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เพราะฉะนั้นที่แปลงนี้เนี่ยอยู่ในเขตเทศบาลนะครับตำบลเมืองที อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับโอ้โห พูดถึงความสวยงามของที่ดินแปลงนี้แล้วนี่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยครับไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ จะมาประกอบกิจการเกี่ยวกับการค้าขายเนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับ แล้วก็ราคานี้นี่รับรองว่าหายากมาก นะครับ เพราะว่าถ้าติดถนนสองสองหกแล้วนี่ทางหลวงแผ่นดินแล้วเนี่ยราคานี้นะครับไม่มีเลยว่าก็ว่าได้ นะครับ เพราะว่าราคามีแต่ นะครับมีแต่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทเป็นอย่างเป็นอย่างต่ำนะครับเนี่ยมาถึงก็สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีป้ายตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ เดินทางมาสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ที่ดินนะครับใจดีใจดีนะครับ และขอบคุณสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจ ให้ผมกับณัฐพลได้มีโอกาสมาทำการรีวิว วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ